สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Easy Life My Way อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆ อีกวันหนึ่งนะคะ ที่ได้มาเจอเพื่อนๆ รวมกลุ่มกันเพื่อรอไปเล่นสงกรานต์ค่ะทุกคน ไม่ได้เล่นสงกรานต์มากี่ปีจำไม่ได้แล้วค่ะ
จานก็ล้างทั้งวันเลยเพื่อนๆเอ
เออ้
ยเพื่อปันงานวัด
นั่นเด็ เออ ล้างหมดวันจริงๆวันนี้
ล้างวันไม่แล้วเลย
ล้างเก็บทำความสะอาดเก็บของ
จริงเหรอ
เนี่ย
เออ หมูลูกหมาเป็นชุดเป็นชุด
เออ แต่เพื่อนฉันน่ะถนัดแต่ฉันไม่ถนัดเลย ฉันไม่ถนัดล้างจานนะ เธอถนัดเธอทำไป
โอ๊ย
เพื่อนคนนี้ถนัดทำความสะอาด บริเวณรอบๆบ้าน <laughs> ถนัด
บ้านยายอ้อยเนี่ย
หลานก็ถนัดไปซื้อของ
เอาแข็ง20
เออ
เออ
ถุงละ10 บาทสองถุงไปใส่รองเท้าไป
โอเค ไป เออ งานถนัดทุกคนล้างจานอีกแล้ว มีทุกมุม เขาถนัดมันเป็นงานถนัดของเขาจริง
เทวดาชอบ
ยกให้เขาเลยงานถนัดเขาเนี่ย <laughs> เราไม่ค่อยถนัดเราต้องยอมหลีกทางให้เขา
เป็นคนสะอาดเป็นคนสะอาด
นี่แหละ ที่สุดแล้ว ที่สุดแล้ว
ที่สุดแล้ว
นั่นแหละ
เรื่องความสะอาดน่ะ ขอให้บอก
งานถนัด ทุกคนดูลูกสาว
หนูไม่พร้อม
ไหน เตรียมพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
ใครเขาพร้อมอะคะ
ไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่ได้ตั้งใจไปเล่น
ไม่ได้โอ้โหตื่นมาก็อย่างนี้เลย
<laughs> นี่แหละลูกสาว
เวอร์เนาะ
วัยรุ่น ไป
เอาแม่อันนี้ก็แม่คลิปค่ะ
เอาเร็ววัยรุ่น ปิ้วปิ้ว <laughs> ว้าว
ตอนนี้ลูกๆบางคนก็ พากันออกไปเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วนะคะทุกคน ส่วนพ่อๆแม่ๆก็ มาทำเมนูกินก่อนออกไปเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะทุกคน เมนูก็คือ แจ่วฮ้อนหรือว่าจิ้มจุ่มนะคะทุกคน แต่เพื่อนบอกว่าเมนูแจ่วฮ้อนค่ะทุกคน
เขาใส่เยอะไม่เฮือนุ่ม ต้องเยอะดอกเนาะ
ใส่ไปหอมๆ มันต้องทุบตะไคร้
ฮะ แม่นปามอ่ะ
ต้องทุบตะไคร้
จ้ะตะไคร้น่ะต้องทุบแต่นั้นนะแกว่ากลิ่นมันจะออกมาแกก็เลยไม่ทุบ
ไก่ไปเอาซากมาทุบ นี่ผัก เนื้อจ้ะ อันนี้เนื้อน่องลาย อันนี้น้ำจิ้ม อันนี้หมู อันนี้อะไร อันนี้น่าจะเป็นสบายนาง อันนี้จะเป็นข้าวคั่ว อันนี้ข้าวคั่วยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้ม อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะทุกคน วุ้นเส้น ต่อไป ดูวิธีการนั่นแหละ ง่ายๆเลย
บ้านๆเลยค่ะ
บ้านๆสากทุบ ไม่ต้องคิดเยอะ เดี๋ยวเอามีดมาตัดให้มันสั้นนิดนึง นี่แหละกลิ่นมันจะได้หอมๆ
เหมือนกระท้อนไง ยิ่งทุบยิ่งหวาน
ยิ่งหอม ยิ่งหวานเอออันนี้ยิ่งหอมตะไคร้
อันนี้ยิ่งทุบยิ่งหวาน ยิ่งหอม
ใช่หอมมาก กลิ่นฟุ้งเลยเนี่ย
พอละ แล้วจะหอมเยอะ
หั่น นั่นแหละ
เดี๋ยวหนูไม่ได้ไปเล่นเด้หนูจะช้าน่ะ
อืม อืมนี่ เรียบร้อย จะมาใส่ นี่เลย จิ้มจุ่ม แจ่วฮ้อนหรือจิ้มจุ่มไม่รู้นะทุกคน
<laughs> รู้ว่าเขาทำแบบนี้
รู้แต่ว่า รู้แต่ว่านี่แหละ
ดีนะไม่ดู Google
ผักบุ้งโหระพา กะหล่ำปี ทุกคนนี่กะหล่ำปี อันนี้โหระพา
ผักแล้วแต่ชอบนะ
อันนี้เป็นผักบุ้ง แล้วแต่ใจเลย ชอบอะไรก็ใส่นั่นเลยทุกคน แล้วเนี่ย ใส่ผักลงไปเลย เดือด กลิ่นหอม โอ้ยร้อน
ครับสวัสดีครับมาครับครับมา
เมื่อกี้ใส่อะไรนะ ใส่ซุปก้อนไปหนึ่งก้อนหรือสองก้อน
ใช่หนึ่งสองสองสองก้อน
สอง นั่นแหละ กระหล่ำหวานเจี๊ยบ
ใช่ พอผักออกมาจะหวานเดี๋ยวรอผัก
ต้นหอมมาต้นหอม
ว้าย เขาเรียกอะไรนะ
หมด
ไก่ออกเส้นใบพัดเด็กไก่ไม่ได้เข้าในเมือง
เออ โจหอน่ะเนี่ย
ใช่ ใช่ เจ้าหอก็ออกไปพัดมาถ้าเข้าในเมืองก็ติดเด้
เออ ตอนก็น่าจะมาทางนั้นแหละ
จ้ะ
ก็หลานเด้งน่ะ มันมาทางด่านดิ
เนี่ย
<laughs> มาทางด่านเลยหลานเองเมื่อเช้า
อ๋อ
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วหอม ผักจุกๆนี่ ต่อไปเป็นคิวของผักชีลาวจ้ะอันนี้แหละ อันนี้แหละ
ที่เด็ด
อันนี้แหละ
<laughs>
อันนี้แหละ
ที่เด็ดคือผักชีลาว
แจ่วฮ้อนคืออันนี้แหละ ผักชีลาวนี่
เอาแล้วนุ่มใส่อันนั้นแล้วเหรอไอ้ข้าวคั่วน่ะ
ยัง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาผักชีลาว ใส่จักหยุมหอมหอม นี่ นี่แหละผักชีลาวนี่ใส่นมจีนก็อร่อย
กินได้เหมือนกัน
เออใช่
นะ ตื่นตัวพักหมูเต็มผักเต็มมากกว่าหมู
เดี๋ยวมันก็ยุบ
หา
ใคร
มันจะยากเด้
ยากซื้อดอกโซดา
มันจะยากเวลาเองขึ้นรถ
<laughs> มันจะยากอะไร
แม่นเออยากไปไอ้ตื้อไอ้นี่
สบายนาง
แกคิดว่ามันไม่อร่อย
เนี่ย
แล้วมันดำ แต่อันเนี้ยไอ้นุ่มไป
เขาทำความสะอาดแล้ว เออ
เขากัดใช่ไหม เออ แกก็เลยว่าเอออร่อย
เขาทำความสะอาดมาแล้ว
เอามาครั้งที่แล้วนี่เหรอเฮ้ยน่ะ
มันกรึบกรึบกรึบใช่ไหม
ใช่ใช่
มันกรุบกรุบใช่ไหม
มาเด้อ
เนี่ย อันนี้หมูทุกคน เมื่อกี้ลงเนื้อไปแล้ว
ลงแล้วเด้น่ะนุ่มฉันลงแล้วนะ
อันนี้หมู นี่อันนี้เนื้อ
ไม่ เดี๋ยวมันแข็งไง ไม่อยากเอาแบบว่าทิ้งไว้นานอ่ะ
ใช่ ใช่ กินเลย เอา
เอามากินเลยค่ะ
เออ มากิน ไม่ หมายถึงไอ้หนึ่ง จะได้มาเอาเส้นมา ใส่แล้วนะ
คิววุ้นเส้น นี่
เอา
นั่นแหละเพื่อน
สาวตอบไปยังว่าเจ้าปาล์มกับหนึ่งมารับใช่ไหม
เมื่อกี้ตอบแล้วไม่ใช่เหรอ
มาตอบ
น้ำเดือดปุดๆเลยนะทุกคน ใส่ทั้งเนื้อใส่ทั้งหมูค่ะ ผักเต็มๆเลยจ้ะ แบบนี้ก็สะดวกดีนะคะ ทำง่ายๆ รับประทานได้หลายคน ใส่ชอบวุ้นเส้นก็ใส่วุ้นเส้นไป ชอบผักอะไรก็ใส่ไปได้เลยค่ะ กลิ่นน้ำซุปหอมมากเลยค่ะ หอมสมุนไพรมากๆ
พูดไอ้ต้อง
เองก็ไม่ค่อยกินเผ็ดแล้ว
จ้ะ ถ้าใส่อีกสักนิดก็ได้นะ
ไม่ค่อยกินเผ็ดแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะว่า พยายามลดเผ็ด
แม่น
อันนี้
พ่อหลับตา
น่าจะเป็นเนื้อ
พ่อหลับตา
เราขาเนื้อ เราชอบกินเนื้อ
คน เวทตูนผัวฉันเนี่ยเนาะ ป้องกันอย่างดี
อันนี้มีพริกด้วย
แกเอ้ยคุณว่าอะไร
ไม่ใช่พริก
ผัก นุ่มมาดู เดินน่ะ ล้มตะครุบหน้าประตูน่ะ
เนี่ย
น่ะ ไอ้ที่ปานดำนั่นน่ะ
เออ เออ เออ
หลานกูตอบแบบมั่นใจ
หลานยังเก่ง โอ้ โอมี่ยังเก่งอะ โอมี่บอกงานถนัดโอมี่เลยป้า โอ้ สุดยอด โอมี่สุดยอดเลย
เป็นคน ใช่ไหมลูก
โอ้ โอมี่เก่งมากเลยเนี่ย
ให้น้ำมันไหล
เพื่อนมาแล้ว เพื่อนจ๊ะเอ๋แล้ว ตอนนี้นะทุกคน 2 ทุ่ม
เอาไว้ในนั้นให้มัน
2 ทุ่มวันที่ 15 นะทุกคน เนี่ย คนอื่นเขาไปเล่นสงกรานต์กันตอนไหนไม่รู้ แต่บ้านนี้จะไป 2 ทุ่มนะจ๊ะทุกคน ไปเล่น
ปิ้ว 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 เอาปิ้วปิ้ว
ดามเอาไปไหมเอาถุงไปไหมหรือเอาไป
ต้องเอาไปฮะ
ถุงอะที่โอ๊ตเอามา
นี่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 
วัยรุ่น
ต้องนั่ง
นะเนี่ยรถคนเฒ่านะ
หน่อยมันก็ยิ่งค่อยหายไปที่โต๊ะรถไปเรื่อยๆนะ
มันก็จะเขย่า
ม่อมลูกสาวว่าจะมีวัยรุ่นที่ไหนได้รถคนเฒ่าเนี่ย
เอาตอน
เด็กน้อยมันจะปาแป้งเนี่ยมัน
ตอนอุ้มมอมขึ้นรถดิมอมขึ้นไม่ได้ ขาสั้นขาสั้น
เดี๋ยว
นั่นแหละบอกเลี้ยว
โอ้โห
โอ๊ยตายกู
เออเอาตูดขึ้นก่อน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ ยกขึ้น เออ นั่นแหละ
ได้นั่งได้
สตาร์ทรถแล้ว ลูกพี่ขึ้นรถแล้ว เอา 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 เอา
แก๊งสองอ
เอา หนึ่ง สอง สาม เอ้ ลุย นี่นะทุกคน รวมแก๊ง ไปแล้ว วันนี้ไม่ได้ทาแป้ง ไม่ได้ทาแป้งพรางตัว
ทีมไหน ทีมไหน หลายทีมด้วย
ไป เราลุย
เดี๋ยวไอ้ปุ้นยังไม่ขึ้นเลย
สงกรานต์โคราช วันที่ 15 เมษา 2 ทุ่ม